อุ๊ยเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ก็จะมาซื้อเคฟนี่แหละ
อยากกินเคฟเหรอจ๊ะ อยากกินฟรีไหมล่ะก็เลิกกับอีนี่สิเนี่ยเราได้กินเคฟกินทุกวันแล้วเราก็จะให้แกอีก500 บาทเลิกกันไปเลยเลิกกันไปเลย
ก็เลือกเอาว่าจะเอา500หรือจะเอา iPhone X Max
อุ๊ย ใจแล้ว อีโยโทรหามากู้เงิน เนี่ย ตัวเองไปไหนมาโทรไปทำไมตัวเองไม่รับอ่ะ ตัวเองไปไหนมาตัวเองไปเที่ยวมาได้ไหมอ่ะ
เขาก็อยู่ห้องนะ
ตัวเองไม่อยู่ห้องหรอกตัวเองก็ไปเที่ยวมา ตัวเองพูดมาเลยพูดออกมาดิ
ไม่พูดเยอะว่ะเจ็บคอ
พูดเยอะได้พอเลยเหมือนนี้วันนี้ คุณพี่ขอยาแก้เจ็บคอกับยาแก้ไอเลยค่ะเท่าไหร่คะ
35
35มึงพูดเลยนะมึงพูดเลยนะเดี๋ยวมึงพูดเลยนะอะไรดีจ้า
เอาไส้อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรักผม
เอาดีๆเขินอ่ะเนี่ยจะจีบก็ไม่บอกเดี๋ยวจัดการให้เลยเมนูแนะนำว่าซองหนาจะไปเมนูเนี้ยถ้าไม่มีเงินนะทักมาได้ตลอดเลยจัดให้แซ่บๆเลย อยากกินมานานแล้วผู้ชายแบบเนี้ยรู้ว่าไม่มีเงินคือทักมาได้เลยนะฉันจัดให้แจ่มๆฉันเป็นคนซองหนาฉันไม่เสียดายเงินเลยหรอกเอาไปเมนูเนี้ยกินไม่อิ่มก็บอกนะจ้ารู้ไหมรู้ไหมเนี่ย
รู้ครับผม
มาได้แล้วจ้า เอาไปกินเร็วอ่ะ
นาราทำไมไม่จ่ายค่าแชร์
เจ๊หนูยังไม่มีเลยอ่ะ
ทักไปก็ไม่ตอบ
หนูเจ๊หนูขอหนูยังไม่มีหนูให้ได้ไหม
พวกมึงมาขนกระทะเครปมันไปเลย
ไม่เอา เจ๊ เจ๊ ได้แล้วจ้าอุ๊ยฮัลโหล handsome I want to save snake งูบะมา snake งูอ่ะอ่ะอ่ะ
แม่งตาย
เอ้ากูไทยได้ป่ะกู รักกูหลงกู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 เพียบได้แล้วจ้าคุณพี่
นี่ของหนู
ไม่ใช่ของพี่หรอ อ๋อไม่ใช่จ้ะ
นารา หล่อนกินอะไรทำไมถึงสวยขนาดนี้
เอาตรงๆว่าคือไม่ได้กินอะไรเลยแต่คือมีเคล็ดลับหนึ่งที่ว่านาราจะไม่กินแตงเพราะว่ากระเทยกินแตงไม่ได้แตงมันจะไปล้างสารพิษเพราะหนูว่าเทคยาไว้เยอะมากถ้าหนูกินแตงอ่ะหนูก็จะไม่ได้สวยเพราะเนี่ยหนูไม่กินแตงหนูก็เลยละมุนนีขนาดนี้ไงเพราะไม่กินแตง
เอาดีๆนี่กินแตงนะ
พี่โยกินแตงเหรอ
เวอร์ด้วย
อะไรจ๊ะอุ๊ย หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายที่ดีมีเมียแล้วอีเมียน่าเยี่ยมมากเลยอ่ะ
วายวายวายนี่มันกระเทยนี่วะ
กระเทยพ่อสิต่อยไวตัดเป็นผู้ชายเหี้ยแค่ไว้ผมยาวมังขา
เอาไส้สาหร่ายเขียวครับ
อันนี้เนาะ
ครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะปั๊บหมดเลยซื้อให้ใครกินเนี่ยกินเองเหรอ
อ๋อซื้อให้เมียกินครับ
อ้าวมีเมียแล้วไม่บอกกูวะไปเลยไปขายแล้วไปเลยเหี้ย เบื่อว่าไอ้พวกมีเมียเนี่ยแต่ได้ของปิดร้าน ฮัลโหลว่าไง อยู่กับชายว่ะ กูไม่ได้การซีกูอยู่กับชายไม่ได้ทิ้งเพื่อนก็บอกอยู่กับชายอยู่กับชายไง เอออีดอกแค่นี้แหละชายสี่บะหมี่เกี๊ยวจ้าหนูว่าเส้นอะไรลูกรอแป๊บนึงนะ โอ้โห ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเปิดแล้วจ้า จ้าอุ้ยหล่อจังเลยอยากกินฟรีไหม
อยากครับ
ถ้าอยากกินฟรีหอมแก้มเหรอปะล่ะ
หอมครับ
อ่ะหอมมา ต้องกินฟรีถ้ากินฟรีจะได้หอมแก้มอ่ะหอมเลย โอ้ยปากนุ่มจังเลยว้าว เยี่ยมมากพี่บอกมึงก็หอมกูทำไมเยี่ย
เอาพี่ไม่เห็นใส่ทองเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะใส่ทองแล้วทำไมอ่ะ
พี่ไม่ใส่ทองผมไม่เอาอ่ะพี่ละ
แหมจะเอาซะหรอ ต้องใช้ต้องใส่ทองถึงจะเอามึงรอกูแป๊บเดียว อ่ะกูใส่ทองแล้วมึงจะเอากูมาไปปิดร้านอียอ เอากูหน่อย ไอสัตว์ไปหยิบบ้องมาเร็วๆเดี๋ยวพ่อกูมา ในเล้าน่ะเร็วๆเหี้ย เดี๋ยวพ่อกูมาเร็วๆเลย ได้ยังบ้องอ่ะ มาคุณพี่ได้แล้วค่ะขอโทษที่ทำให้รอนานนะเพราะมันต้องซอยอ่ะคืออะไรกันโน่มันต้องซอยอ่ะอุ๊ย พี่มีนาแบกแค่นี้หมวกมาอวดทำเป็นหมวกมาอวดถามจริงเท่าที่พี่มีนาคางใช่ไหมหนูก็คางเป็นเหมือนกันแหละที่มาแข่งหนูนะเหรอพี่มีนา
มาสิ มาสิ
มาเริ่ม ขำมาคางได้แค่นี้เหรออ่ะนี่ดู
คางสิ
โอ้ โอ้ยขอชื่ออะไรอ๋อ อ๋อ
ไปเถอะนึกว่าควายออกลูก
อยากกินฟรีไหมขอกินฟรีได้ไหม ทำไมกินฟรีอะลูก ไม่มีเงินหรอ ยิ้มหวานสิ หูละลายเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอันนี้ไปก่อนไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหม โอ้โหน่าสงสารไม่เป็นไรนะทำใจดีๆอะ เอานี้ไปนะลูกกินข้าวนะพี่ไม่ได้เป็นคนบ้าแต่สงสารน่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
อีดาวเป็นกระเทย อีกระเทยเอาเงินกูคืนมา ได้แหละจ้านี่เอาไปกินฟรีนะน่ารักเดี๋ยวไปกินฟรี
อ่ะ เอาเดี๋ยวทำไมผู้ชายได้กินฟรีแล้วชะนีไม่กินฟรีบ้างหรอ
นี่ฉันอย่ามาเรื่องมากอยากกินฟรีมากใช่ไหมเอาไปเลยมันไส้นี่เอาไปกินเลยนี่นี่ไปกินเลยเถอะ
โอ๊ยมันไหม้แล้วนะจะกินได้ยังไง
เธอเลยกินได้กินได้กิน
กินไปเลยจอกกินไปเลย
อีดาเคฟล่ะจ๊ะ อุ้ยอยากกินฟรีปะล่ะขอจับไข่หน่อยดิทำไมไข่ใหญ่จังเลยอ่ะ
จะจับจริงเหรอครับ
อยากจับมาไข่ขอจับหน่อยได้ปะ
จับได้
ทำไมอ่ะ
ทำหน้าใหม่ให้
จะหอมแก้มเหรอ อุ้ย หวยออกเลยวะ
99
เอาดีๆ99เหรออ้าว อ้าวอ้าว ไม่ถูกว่ะไม่ถูกอีดอกมะนาวใหม่
ถูกเหรอ อ๋อ
ได้แล้วจ้าคุณพี่
เท่าไหร่ครับ
ฟรีจ้าเดี๋ยวให้พี่กินฟรีอยู่แล้วเพราะว่า
อีดอก ขายไม่ได้สักทีสัตว์มึงกลับไปบวชเลยอีเหี้ยไม่ได้กำไรเลย มาเลยอีดอกไม่ต้องขายควาย
เจ้าพนุ่มหล่อ40 บาทจ้า40 บาทไม่คิดแพงอุ๊ยแบงค์ร้อยนะเดี๋ยวทอนให้แป๊บนึง นี่จ้าตังทอน ใช่แกแอบเอาไปเลยหล่อเดี๋ยวเราต้องเจอกันเราต้องได้กันแน่เลยอ่ะดู
เดี๋ยวแฟนมาแล้วครับ
เอามีเมียแล้วเหรอ แม่ไม่รู้ใส่ค่าร้านกูไม่มีเงินจ่ายค่าร้านแล้วเงินจ่ายค่าร้านเลย ใส่หมูหยองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ทำไมน่ารักจัง
เอาดีๆน่ารักเหรอ
เหมือนนางฟ้าเลยอ่ะ
อุ้ยเขินอะเนี่ย
มีแฟนยังไง
ไม่มีจะจีบเหรอ
ใช่
เอาไปเลยเต็มที่ จะจีบใช่ไหมเต็มที่เลยจัดการให้เลยเต็มที่แล้วเจอกันจ้า มาใครอ่ะ มาเมียเหรอ มีเมียแล้วก็เอาเป็นเมียน้อยก็เอา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ต่อยหน้าหรอก
เยี่ยมไปเลยหนูไม่ขายแล้วปิดร้าน ไปเลยอ่ะ
10 บาท
ของฟรีอะไรบ้างมันยังขายไม่ได้เลยอ่ะให้จับกระตุกปะล่ะ
จับไข่ก็ได้
เอาดีๆแกถ้าเราคนนี้ขายได้อ่ะก็คืออยากให้กินเลยแต่เราต้องเอาเงินไปเรียนเข้าใจป่ะ
ช่วยซื้อแหละอันนึง
อันหนึ่งนะโอเคได้อันหนึ่งได้เลยจ้า แกที่นั่น แม่เอาวัน เงินหายว้ายเงินกูเงินหาย เงินหาย แหมกินเพลินเงินไม่จ่ายเลยนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
แผ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
แผ่นละ120ไงหล่อนมีเมียแล้วก็ต้องแผ่นละ120 2แผ่นก็240ราคามาตรฐานจ้า
กินฟรีได้ไหมอ่ะ
จะกินฟรีเหรอได้ถ้ากินฟรีก็ขอจับโคยทีหนึ่งนะ
เอ้ยไปดีกว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ย อ๋อ ไอ้